วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงาน ปิติสิริสวัสดิ์ บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบ พรรษา ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพเขตปทุมวัน ซึ่งมูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ทั้งทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทำนุบำรุง และฟื้นฟูงานศิลปะหัตถศิลป์ไทยในหลากหลายแขนง อันเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาของชาติให้คงอยู่ ในปี สองพันห้าร้อยแปด ประเทศไทยต้องสูญเสียตำรวจ ทหารและอาสาสมัครที่ต่อสู้ป้องกันภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้าย และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพจำนวนมาก ส่งผลกระทบถึงครอบครัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยความทุกข์ยากดังกล่าว จึงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งมูลนิธิ เพื่อแบ่งเบาภาระด้านการศึกษาแก่บุตรธิดาของผู้เสียสละเหล่านั้นทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์สำหรับนำไปจัดสรรเป็นทุนการศึกษา มูลนิธิกฤตานุสรณ์จึงก่อตั้งขึ้นตามพระราชสวนีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปีมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบสี่รอบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย มูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยประสานงานกับมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำรายชื่อบุตรธิดาของสมาชิกสายใจไทยที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ตลอดจนทหารและครูที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาพิจารณามอบทุนการศึกษาโดยมอบเป็นทุนต่อเนื่องตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงอุดมศึกษาตามความสามารถของแต่ละคน กระจายการให้ทุนในทุกภาคทั่วจังหวัดทุกจังหวัดของประเทศถึงปัจจุบันได้มอบทุนการศึกษาไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ทุน เป็นเงินกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพ ท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยา ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม เขตพระนคร ท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยา เกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ ร้อยหกสิบแปด เป็นบุตรีของร้อยโทหม่อมหลวงพ่วงและนางสำอางสุทัศน์ณอยุธยา มีพี่น้องร่วมมารดาจำนวน หก คน สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินี จากนั้นศึกษาต่อในหลักสูตรชั้นเตรียมปริญญา มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง หรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันในวิชาการบัญชี ท่านผู้หญิงจับจิตเข้าปฏิบัติงานถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ณ วังสระปทุมเมื่ออายุได้สิบปี หลังจากนั้นได้เข้าถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท เป็นข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามเสด็จพระราชดำเนินทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้ถวายงานรับใช้พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ด้วยความจงรักภักดีอย่างเต็มกำลังความสามารถ จวบจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดประกอบด้วย ทุติจุลจอมเกล้าวิเศษ และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้า ท่านผู้หญิงจับจิตถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี